สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Poochaya Mii ปูจะพาทุกคนมาลองทำพิซซ่ากันนะคะ เพราะว่า มีซอส เครื่องปรุงอะไรของพิซซ่าเนี่ยเหลืออยู่ที่บ้านเยอะมากเลยจ้ะดูก่อนนะว่ามันจะกินได้หรือเปล่า หน้าตามนจะออกเป็นยังไง ไปค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ก่อนหนึ่งฟอง ก็ใส่โยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือปลายช้อนชา ใส่เกลือปลายช้อนชานะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ สองช้อนชา จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งกันนะคะ เดี๋ยวแป้งเราใส่ไปก่อน สักประมาณ หกช้อนโต๊ะนะคะ หก จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้มันติดกันก่อน เริ่มหนืดแล้วก็พอแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำไป อบกันเลยค่ะ เอาเนยลงใส่ในกระทะนะคะ จากนั้นเราก็เอา มือชุบกับน้ำมันนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ติดมือ นี่เริ่มไม่ติดมือแล้วค่ะ เราก็เอามาลงที่ กระทะนะคะ ทำแพรแพรแพรให้มันใหญ่ๆเต็มกระทะเลย เราก็ใส่มะเขือเทศนะคะทาลงไปก่อน ทาไปทั่วเลย แล้วตามด้วยมายองเนสนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใส่แล้วก็ใส่เลยเต็มที่ ใส่มะเขือเทศนิดนึงใส่ผักนะคะ เพิ่มสีสัน รสชาติค่ะ อุ๊ย จะบอกว่าลืมโรยชีส เดี๋ยวค่อยโรยอีกอันนึงเนาะ โรยชีสไปก่อนแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยว เอาผงออริกาโน่โรยด้วย อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ผง ปาปริก้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยชีสอีกรอบนึงดีกว่า เยิ้มๆไปเลย
Wow.
เราก็ ทำการปิดฝา อบค่ะ อบประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ไฟใช้ประมาณไฟกลางๆนะคะ ไฟแบบวงในเนี่ยค่ะ ใช้ไฟอ่อนตั้งไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวมาดูก่อนหน้าตา เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เออ พิซซ่า พิซซ่า โอ้ย
Wow.
ยืดยืด ต้องใช้ช้อนช่วยนะคะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ อืม อืม ใช้ได้นะ อร่อยอยู่ อืม เครื่องแน่น เพื่อนๆลองทำดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือนี่ก็ให้เด็กๆกินแล้ว อีกคำหนึ่ง อื้อหือ อืม เลิศ ยังไงปูฝากทุกคนติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ว่าปูจะไปที่ไหนไปทำอะไรนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย